โอม เอ ย มีความอุตสาหะด้วยมานะทนทำให้คน ทุกคนดอกนางามเอ ยต้องมีหน้าที่ ครูอาจารย์ท่านก็คิดสอนศิษย์ให้เป็นคนดีเป็นอนาคตของชาติเพื่อพัฒนาไทย จะได้ดีทวีนาเรียนวิชาต้องวินิจทำอะไรไม่ให้ผิดเป็นคนดีต้องมีวินัยดีต้องมีวินัยขจัดภัยไม่ให้วินาศจะคลายร้อนต้องช่วยกันพัฒนา กันวีเนอ เราอยู่เป็นฐานเป็นถิ่นทำมาหากินก็ไม่เป็นทุกข์อยู่ร่มเย็นเป็นสุขภูมิใจไทยในความเป็นไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเราดี กว่าชาติชนไหน รักษาภูมิบ้านให้นานเน่าคือเยาวชน เนอ
โอ โอ มา เอ เราต้องรักแผ่นดินถิ่นที่มาเกิดความรักชาติชูเชิด ดอกนางงามเอ่ ยได้มาอยู่มากิน รักถิ่นฐานบ้านเมืองอย่าให้ใครมาดูหมิ่นศาสนาพาดับร้อนมีคำสอนมาก่อนมากี้ ตั้งแต่จำความได้เริ่มเข้าใจความดาเรามีหลักศาสนาสอนให้ทำความดี ทำความดีถ้าไม่รู้แห่งหนก็จะมีแต่ความดน ความเดาพระมหากษัตริย์ทรงสูงศักดิ์สถาบันลักษณ์อันสูงส่งเป็นมิ่งขวัญอย่างมั่นคงเราควรพดุงให้สูงสุด ประเทศไทยรุ่งไทยเรืองกษัตริย์นำชาติบ้านเมือง ชาวไทยรุดแต่กษัตริย์ในโลกไม่มีใครเท่าพ่อหลวงของคนไทย เรา
เยาวชน รุ่นใหม่หัวใจซื่อสัตย์ ผู้กำหนด อนาคตชาติดอกนางามเอื้องเอ่ยมารวมมือสื่อสาร ใจซื่อมือสะอาดนำชาติปลอดคอรับชันประชาธิปไตยจะรุ่งเรืองต้องไม่คายเสียงและซื่อสิทธิ์ อนาคตจะรุ่งจะเรืองบ้านเมืองต้องเจริญโลกกล่าวขานสรรเสริญคนซื่อสัตย์สุจริต สัตย์สุจริตถ้าลงพิษก็คงจะรายเหมือนอย่างน้ำที่เคยไหล ยังจะริน ถึงเป็นคนอยากคนอด ก็ไม่คิดคด เอาของคนอื่นได้ของของใคร ก็ให้ส่งคืนไม่ว่าคนเขาคนเอง เยาวชนคนรุ่นใหม่มีน้ำใจ และเป็นคนเก่งทำความดีความชอบไม่กอบไม่โกยคิดโกงคน กิน
รู้พอเหตุเอ้ยพอผลทำตนให้พอเพียง นำพระราชดำรัสมาร้อยเรียง ดอกนางามเอ ยจดจำคำพ่อพูด ไม่ทวินในสินทรัพย์ความโลภก็ดับ สิ้นสุดจะไม่มีตกในที่ต่ำถ้าเชื่อพ่อนำพ่อพา มีความสุขทุกที่หมายภูมิใจในสิ่งที่มีขยันหารักษาดีรู้ที่ไปที่มา ที่ไปที่มาถึงไม่รวยเงินทองก็ไม่มีที่มอง ที่มน กันจุนเจือเสียสละงานอาสา ไม่คิดสลัดแต่ทำรูปปั้นรูปวาดยังรู้จักสลักสเหลา ไม่ทำใจคมใจขู่เพราะว่าเรารู้ ใจเราใจเขาให้สิ่งอะไร ก็ไม่มีค่าเท่าน้ำใจ คน
เป็นนักกีฬาก็ลงท่ากันในสนามเป็นคนต้องรู้คุณธรรมดอกนางามเออ ทางศาสนา เช่นความกตัญญูกตเวทิตาใครมีบุญคุณเราต้องคิดให้สนิทสนิท บุคคลเด่นคนใดต้องยกให้คนดูเพราะว่าความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี หมายของคนดีถ้าไม่ดีมีคนดัดแต่เช่นเล่นเพลงโคราช ยังมีคน โดน รู้คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่แต่ จะคุณโมรู้จักบุญคุณครูที่ท่านมีพระคุณมา การตอบแทน บุญคุณเขานั่นทำให้เรา มีคุณค่าชีวิตจะได้ดี มีอนาคตอย่าลืมบุญคุณ คน
การเคารพอ่อนน้อมพร้อมถ่อมตนกิริยาอ่อนโยนดอกนางามเอ่ ยรู้ถ่อมเนื้อถ่อมตัว ให้คบหาแต่กัลยาณมิตรกับสิ่งเสพติดอย่าคิดไปมัวนำสรรสร้างแต่ทางสุขก็ถ่อมถูกถ่อมต้อง การคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อคนมีใจเอื้อเฟื้อก็ดูพี่ดูน้องพี่ดูน้องดูนั่งดูนอนไม่ว่าฤดูร้อน ฤดู หนาวให้ไฟก่อต่อบุญเหมือนบัวหนุนต่อใบจะทำอะไรมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปคนทำชั่วจะมัวหมองผลกรรมจะต้อง ตามกำราบเกิดมาเป็นคนจะจนหรือรวยย้อนเวรกรรม เรา